สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันในรอบหลายวันเลยทีเดียวนะฮะหายหน้าหายตากันไปกลับมาคราวนี้มาพร้อมกับชื่อช่องใหม่ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยนะฮะ ผมเองก็เปลี่ยนชื่อช่องเดิมก็คือ FC ปีศาจแดงเปลี่ยนมาเป็นคอลูกหนังฟุตบอล FC ฮะทำไมต้องเปลี่ยนนะฮะมีหลายๆท่านนะให้ข้อแนะนำมาที่น่าสนใจว่าเนี่ยคุณปุ้ยผมก็ติดตามคุณมายาวนานเลยนะตั้งแต่ MotoGP เนี่ยชื่นชอบกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็มาติดตามผมในช่องนี้ด้วยแต่ผมไม่ได้เป็น FC ปีศาจแดงเหมือนกับคุณนะผมอาจจะเชียร์ลิเวอร์พูลผมอาจจะเชียร์ปืนใหญ่ผมเป็นแฟนบาร์ซ่าชื่นชอบบาเยิร์นมิวนิกก็ว่ากันไปเนี่ย แต่ก็มาติดตามผมนะครับแล้วผมก็เลยคิดว่า เพื่อนๆก็อาจจะยังติดตามได้ไม่เยอะแต่ผมเข้าใจว่าอนาคตก็น่าจะค่อยๆทยอยกันมาแล้วผมมาใช้ชื่อปีศาจแดงแมนยูอย่างนี้จริงอยู่ครับผมอาจจะบอกว่าผมพยายามอยากจะคุย เรื่องราวของหลายๆทีมหลายๆคนนะฮะไม่ได้แค่ปีศาจแดงอย่างเดียวแต่ชื่อมันก็ค้ำคออยู่ตรงนี้ ก็เลยพิจารณาแล้วมันก็มีเหตุผลนะฮะเลยเปลี่ยนก็นั่งนึกอยู่ตั้งนานนะครับประมาณเกือบ2 ชั่วโมงไปพิมพ์ชื่อไหนขึ้นมามันก็ซ้ำกับคนอื่นหมดเลยนะครับสุดท้ายก็เลยต้องจำเป็นจำใจเอาชื่อนี้อาจจะยาวหน่อยก็จำกันไว้นะครับคอลูกหนังฟุตบอล FC นะก็หวังว่าทุกคนคงจะให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็มาติดตามกันนะครับพร้อมกับคอมเมนต์อะไรแนะนำกันมาได้ตลอดนะแต่ประเดิมคลิปแรกวันนี้กับช่องใหม่ช่องชื่อใหม่ก็ยังคงจะคุยเรื่องของแมนยูอยู่แต่พรุ่งนี้ครับรับปากว่าจะนำเรื่องราวของคนอื่นทีมอื่นในลีกอื่นมาคุยกันบ้างนะฮะแต่ประเด็นของปีศาจแดงวันนี้ผมจะคุยอยู่2ประเด็น2หัวข้อนะครับก็คือ 1 ในส่วนของ นักเตะหลายๆคนก็แทบจะทั้งทีมนะครับในช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมามีโอกาสได้ลงไปรับใช้ทีมชาตินะฮะไปเตะในนามทีมชาติแล้วทุกคนแทบจะโชว์ผลงานได้ดีมากครับลงเป็นยิงยิงเป็นลงลงเป็นจ่ายแอสซิสต์กันกระจายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรตุเกสทั้งอังกฤษทั้งสกอตแลนด์นะครับทั้ง อะไรอีกฝรั่งเศสหลายคนหลายทีม ปนกันไปเนี่ย แต่ไงกลายเป็นว่าพวกเขาเหล่านี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มในนามปีศาจแดงเนี่ย ผลงานมัน drop ลงไป 30-40% ในเดียวบางคนอาจจะ drop ลงไปเยอะกว่านั้นเสียด้วยซ้ำเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะมาคุยประเด็นนี้กัน ประเด็นที่2ก็คือกับการมาถึงของกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียนะฮะนั่นก็คือทางฝั่งของเจ้าชายที่มาเทคโอเวอร์เอานิวคาสเซิลไปเนี่ยมันส่งผลกระเพื่อมมาถึงแมนยูด้วยว่า เจ้าชายหรือว่านิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะสนใจนักเตะ โอ้หลายคนนะครับจริงๆไม่ใช่แค่นิวคาสเซิลหรอกนะฮะยังมีรายชื่อของนักเตะบางคนที่เชื่อมโยงไปทีมนั้นทีมนี้ ประเด็นที่ 2 เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กันนะฮะเอาเริ่มต้นที่ประเด็นแรกครับ ในส่วนของคนที่จะไม่พูดถึงก่อนใครไม่ได้เลยนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดครับเมื่อวานนี้ลงโชว์ผลงาน ให้โปรตุเกสนะครับถล่มลักเซมเบิร์กไป5-0นะฮะโอ้โห กระจายเลยนะแล้วเฮียโดของเรายิงไป3ลูกคนเดียวในแมตช์นี้ ทำแฮตทริก นี่คือนักเตะที่อายุ36ปีนะครับแก่ไม่แก่แล้วล่ะฮะอยู่ในช่วงปลายสายอาชีพแล้วแต่เขายิง3ประตูในนัดเดียวหรือว่า ทำแฮตทริกเนี่ยได้ เป็นครั้งที่10ในนามทีมชาตินี่คือประวัติศาสตร์นี่คือสถิติใหม่ที่เกิดขึ้นไม่มีใครทำได้หรอกฮะ แต่อนาคตก็ไม่แน่แล้วก็ว่ากันต่อไปแต่ที่ผ่านมานี่คือครั้งแรกครับ การที่ใครสักคนหนึ่งจะยิงแฮตทริกได้ตั้ง10ครั้งในนามทีมชาติมันโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะฮะอลังการงานสร้างมากสถิตินี้ แล้วก็ เป็นประตูที่115ของเจ้าตัวในนามทีมชาติด้วยแค่ประตูในนามทีมชาตินี่ก็เวอร์วังอลังการแล้วล่ะ จริงๆก่อนหน้านั้นก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับในสีเสื้อโปรตุเกสเนี่ยบรูโน่ก็เหมือนกันครับยิงได้แอสซิสต์ได้ ไม่ธรรมดา ฝั่งอังกฤษก็เหมือนกันนะครับเราอาจจะมองว่าเจสซี่ลินการ์ดจะดอนซานโช หรือแม้กระทั่งลุคชอกระทั่งใครก็แล้วแต่นะฮะ อาจจะโชว์ผลงานในนามแมนยูนี่ทำไมมันขาดเกินไม่ปฏิปต่อกันสักเท่าไหร่แต่กลายเป็นว่าลงเตะให้อังกฤษเนี่ยลงเป็นจ่ายจ่ายเป็นยิง นี่ฮะคือผลงาน <laughs> โดยแท้จริงที่เกิดขึ้นหรือในสกอตแลนด์ด้วยนะฮะหรือ ป็อกบาเราอาจจะมองว่าหลังๆมาเริ่มจะ drop ๆไปนะ แต่เล่นในนามทีมชาติฝรั่งเศสนะครับคู่วารานด้วยเนี่ย ทำผลงานได้ดีฮะ เรียกว่า มันเกิดตรงนี้เนี่ยฟอร์มของทั้งหมดเนี่ย มาในนามทีมชาติเนี่ยทุกคนเต็มร้อยแต่พอมาในแมนยูปรากฏว่า 30% เนี่ยหายไปบางคนอาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นหายไปเยอะกว่า 30% ก็มี มันเกิดจากอะไรล่ะฮะ อาจจะเป็นในส่วนของระบบการเล่นหรือเปล่า ก็คือถ้าเล่นในนามทีมชาติเนี่ยเหมือนว่า แต่ละคนที่ลงไปได้ลงในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดจริงๆแล้วก็มีคนคอย support ได้จริงๆไม่ใช่ว่ามาอยู่ในแมนยูเนี่ยอาจจะเหมือนประมาณว่า อ้าวเล่นในนามทีมชาติเป็นระบบนี้อาจจะเล่นใน 4-4-2 มาแล้วมาเจอระบบ 4-2-3-1 ของโซชาเข้าไปบางคนก็ไปไม่เป็นบางคนถนัดซ้ายโยกถูกโยกไปเล่นขวาบางคนถนัดขวาโยกมาซ้าย บางคนประสานงานคนนี้ได้ดีแต่มาอยู่กับแมนยูกลายเป็นว่าประสานงานกับคนนี้ไม่ได้ไม่เข้าขากัน บอลไม่ลื่นไหล เข้ากับระบบไม่ได้เข้ากับวิธีการจัดทัพของกุนซือไม่ได้ ตรงนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้ไอ้ 30% ที่ผมมองนี่มันหายไปมันเกิดจากตรงนี้ไหมเพื่อนๆ มองดูไหมฮะ ดังนั้นมันน่าสนใจนะครับว่าฟอร์มของนักเตะทั้งหมดนี้กำลังร้อนแรงในตอนนี้ในนามทีมชาติแล้วอีกประมาณ3วันข้างหน้าจะเจอกับเลสเตอร์ฮะ ความจริงแล้วเนี่ยไม่หมูนะครับเจอกับเลสเตอร์แล้วโปรแกรมทั้งเดือนนี่โหดๆหินๆทั้งนั้นฮะโดยเฉพาะในศึกวันแดงเดือดที่หลายคนเฝ้ารอนะครับในวันที่24เนี่ย อันนี้จะเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วง top form ครับโมซาร่าทีเด็ดของทีมเนี่ยลงเป็นยิงยิงเป็นลงสถิติ 100% ของการยิงประตูครับให้ลิเวอร์พูลยิงลงนัดไหนยิงนัดนั้นน่ะ ดังนั้นกำลังร้อนแรงในตอนนี้นะลุ้นดาวซันโวด้วยสิครับ จะต้านหงแดงอยู่หรือเปล่าล่ะแล้วก็ ในเดือนตุลาคมที่ผมบอกไปนะครับ 3-4 เกมเนี่ย โหดๆหินๆทั้งนั้นแล้วกลัวเหลือเกินนะฮะว่าถ้าผ่านตุลาคมไปอันดับ4ในตอนนี้ของแมนยูเนี่ยมีโอกาสที่จะล่วงไปเกือบๆกลางตารางครับถ้าเกิดว่าพลาดทั้งหมดนะ เพราะว่าโอกาสที่จะพลาดมันมีไหมคือถ้าเราประเมินในตรงนี้มันก็มีเพราะว่าทีมมีแต่ทีมระดับเต็งๆทั้งนั้นนะฮะ แล้วถ้าสมมติว่าพลาดหมดเนี่ย โอกาสที่จะหลุดจาก4ไป8ไป9เนี่ยก็มีสูงครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่จะเป็นดราม่าเป็น feedback มาสู่โซชาอีกครั้งหนึ่งก็ได้หลังจากที่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับเหมือนจะดีดีได้ไม่สุดก็ลงพอลงได้ไม่สุดก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าพลาดในเดือนนี้เนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะฮะทุกคนแล้วก็จะเป็นการวัดกึ๋นของเขาด้วยนะว่า ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อน ผมเปรียบเทียบว่าฟอร์มนักเตะตอนนี้หลายๆคนกำลังฮอตกำลังร้อนนะฮะในนามทีมชาติเนี่ยดังนั้นมันจะต้องสานต่อความฮอตในตรงนี้ไปในนามแมนยูให้ได้ แต่ถ้าโซชาเอาพวกเขาเหล่านั้นมา drop เนี่ยผมว่า มันจะทำให้ กำลังใจความมั่นใจของนักเตะเหล่านั้นเนี่ยหายไปเยอะ ตรงนี้น่าสนใจฮะ ดังนั้นก็รอนะครับรอว่า ทั้งหมดนะครับที่ได้ลงในนามทีมชาติแล้วโชว์ผลงานได้ดีเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาโดน drop ให้เป็นตัวสำรองอีกอะ <laughs> ทีนี้มาดูประเด็นที่2ฮะการมาถึงของกลุ่มทุนของ ทางฝั่งซาอุดิอาระเบียนะครับทางฝั่งของเจ้าชายเข้ามาเทคโอเวอร์เอานิวคาสเซิลนะแล้วมันมีผลโดยตรงว่าเจ้าชายเองหรือว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจนักเตะแมนยูหลายคนครับเอาละฮะ จริงๆไม่ใช่แต่นิวคาสเซิลนะฮะนักเตะบางคนที่ มีรายชื่อเชื่อมโยงไปถึงทีมนั้นทีมนี้ในลีกต่างๆเนี่ย ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับผมว่าตลาดนักเตะของแมนยูจะร้อนแรงมากครับในต้นปีหน้า นิวคาสเซิลเองนะครับก็เงินกำลังหนาเติบในตอนนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องของกฎเรื่องของอะไรว่าเขาจะมีการ ทำเป็นแบบว่าเป็น limit เอาไว้ไหมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงนี้ก็มาชี้แจงให้กันฟังหน่อยนะครับผมอาจจะไม่แม่นยำว่าสามารถจะซื้อทั้งหมดเลยได้หรือเปล่าอยากได้คนไหนอยากได้คนนั้นคนนี้มาเนี่ยกว้านซื้อทีเดียวจบไหมหรือว่ามัน มีกฎมีอะไรควบคุมกันอยู่ แต่รายชื่ออย่างมาร์คซิยาวนะครับอย่างซานโชอย่างเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยมีนะฮะหรือแม้กระทั่งดอนนี่ฟานเดอร์เบก มีครับว่าสนใจ โดยเฉพาะในรายของดอนนี่เนี่ยนะฮะบางคนบางท่านบอกว่า ก็น่าเห็นใจนะฮะนี่คือนักเตะที่มีรายชื่อชิงบัลลังก์ดอร์นะครับ ในปีที่ผ่านมามาอยู่กับแมนยูก่อนหน้านั้นนะแต่พอมาอยู่กับแมนยูปุ๊บแค่จะมีรายชื่อเข้าชิง 11 ผู้เล่นตัวจริงที่โซชาจะส่งลงสนามไปยังยากเลย ดังนั้นน่าสงสารน่าเห็นใจด้วยหลายๆคนจึงบอกว่าเฮ้ยดอนนี่ถ้านายอยากจะเป็น ดาวอับแสงเนี่ยนายก็อยู่ตรงนี้ต่อ แต่ถ้านายอยากจะเป็นดาวจรัสแสงนายต้องออกจากแมนยูไปให้เร็วที่สุดมีหลายคนเป็นตัวอย่างนะครับว่าพอย้ายจากแมนยูไปปุ๊บ ไปอยู่กับทีมนั้นทีมนี้โอ้ยิงเป็นว่าเล่นเลยแจ้งเกิดแบบถล่มทลาย ดังนั้นนี่จะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับดอนนี่ ก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็บางคนอย่างป๊อกบาอย่างนี้อาจจะมีบางทีมสนใจหรือเปล่านะครับในอิตาลีเนี่ย เจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องของสัญญาแม้ว่าก่อนนี้จะบอกว่ายังมีความสุขอยู่กับแมนยูแต่อาจจะเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยหรือเปล่าที่สูงเหลือเกินเนี่ย จะกลายเป็น 400,000 ปอนด์นะฮะรับไปหน่อยประมาณสัปดาห์ละ18 ล้านตัวเลขกลมๆนะฮะ หลายๆซึ่งหลายๆคนมองว่ามันสูงไปหรือเปล่ามันไม่คุ้มอะนะ เมื่อเทียบกับคนอื่นเขาอะจากทีมอื่นเขา แล้วก็ยังมีแววว่าจะขึ้นค่าเหนื่อยให้กับคนนั้นคนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก ดังนั้นคนที่มีโอกาสที่จะเข้ามาในการกว้านซื้อนักเตะเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่าผมมองว่ามันไม่น่าสนใจเท่ากับคนที่จะออกไปครับ ในปีหน้านะคิดว่าน่าจะพอสมควรอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ลงได้โชว์ผลงานได้ประติดประต่อสักทีหลายคนอาจจะซื้อมาแพงก็จริงนะครับแต่มันก็ไม่มี นักฟุตบอลจะค่าตัวถูกค่าตัวแพงเนี่ยผมว่าทุกคนเขามีความอยากจะเป็นตัวจริงเท่านั้นแหละฮะทุกคนไม่มีใครอยากที่จะมานั่ง แบบว่าในม้านั่งสำรองดูเพื่อนๆเล่นหรอกใช่ไหม แล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่า ในรายชื่อ5คน6คนเนี่ยที่มีแล้วอยู่ๆตู้มเดียวนะครับออกจากแมนยูไปหมดเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบอะไรกับโซชาหรือเปล่า น่าสนใจนะฮะ บางคนบางท่านบอกว่าออกไปเยอะก็ดีเหมือนกันล่ะโซชาจะได้จัดทัพนักเตะได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่รู้มั่วกันไปหมด แต่สำหรับคนที่เขาได้ลงอยู่ตลอดนะเขาจะโชว์ผลงานได้ดีหรือไม่ดีก็ตามผมว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกฮะ ในเมื่อเขาได้ลงอย่างสม่ำเสมอเขาคงจะได้ลงกันต่อไป ดังนั้นก็ อาจจะมีผลกับอนาคตของโซชาเหมือนกันนะฮะ แต่อาจจะไปมีผลในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบ ถ้าเกิดว่า มันเกิดขึ้นจริง ในส่วนของ นักเตะนะครับที่มีรายชื่อที่ผมไล่มานะว่าจะออกไปทีมนั้นทีมนี้เนี่ย แล้วก็มันจะวัดกึ๋นก็ตรงนี้ฮะตรงที่ว่าอีก3วันข้างหน้าเนี่ยแล้วก็เอาจริงๆก็ทั้งหมดแหละในเดือนนี้ผมมองว่าเป็นงานยากของแมนยูมากเนี่ยอย่างที่บอก สุภาษิตว่าตีเหล็กต้องตีในตอนร้อนเนี่ย โซชาจะมีความสามารถที่จะตีเหล็กร้อนๆนั้นแบบให้มันต่อเนื่องไปได้ไหมแค่นั้นเองนะฮะทุกคน อ่ะก็ว่ากันไปครับโอเคนะครับก็มีประเด็นมาเล่าแค่นี้นะครับในคลิปวันแรกผมยังคงจะต้องปรับเนื้อปรับตัวอีกยาวนานนะฮะไม่คล่องเหมือนกับใน MotoGP ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็พยายามที่จะศึกษานะครับในรายละเอียดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของจากสื่อนอกสื่อไทยสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวตลอดมันน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ ดังนั้นในตอนนี้ก็อย่าเพิ่งอะไรกันมากมายกับผมนะฮะว่าทำไมคุณปุ้ยทำไมมันวกไปวนมาทำไมมันติดติดขัดขัดเหลือเกินนะฮะ <laughs> น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะครับคิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะนำเรื่องราวของนอกพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับนอกจากแมนยูบ้างมาเล่านะจะเป็นทีมไหนยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกมากล่าวมาให้ข้อแนะนำให้คำปรึกษากันได้นะฮะทุกคนแล้วเจอกันครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ